สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาติดตั้งงานนะครับที่จังหวัดตราดนะครับมุมทะเลสวยๆนะฮะผมพาไปชมข้างในนะครับมุ้งลวดจีบนะครับไปร้อนนะฮะ อีกช่องหนึ่งครับนี่ นะเป็นชุดครัวนะครับเป็นมุ้งจีบที่อยู่ในตรงบานครัวมีซิงค์นะครับถ้าจะเป็นมุ้งธรรมดาที่มันเปิดแล้วมันมาติดอันนี้มันก็จะโดนมุ้งลวดเปิดออกมาเปิดยากมุ้งลวดเปิดปิดปิดแล้วมองแทบจะไม่รู้ว่ามันมีมุ้งลวดเลยนะครับแล้วสีลายไม้เราก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไปกับสีบ้านลูกค้า นะครับเปิดสองข้างนี้นะโอ้โหลมนี่ สวยมากนะครับบันไดสวยมาก ผมทำให้มันเปิดแล้วสับล็อกได้ ไม่ต้องบัง มันไปบังฝั่งนู้น มันก็เปิดนะฮะแล้วก็สับล็อกได้เช่นกันนะครับเก็บมันก็จะไม่เกะกะจะไม่มีใยมุ้งอยู่ตรงกระจก นะครับเราจะได้ดูวิวธรรมชาติได้เต็มที่นะฮะสำหรับบ้าน อากาศแบบนี้นะครับผม มาดูชุดนี้ครับ เป็นมุ้งลวดจะเป็นห้องนอนนะฮะห้องนอนดูวิวข้างนอกครับ รางเตี้ยนะฮะดูรางข้างล่างก็จะต่ำๆนะครับเห็นไหม เนี่ยมันจะไม่ได้โผล่ขึ้นมาแบบจะ แบบเดินสะดุดนะฮะเห็นไหมฮะ รางต่ำๆประมาณนี้แค่นิดเดียวนะครับเนี่ยเนี่ย มันจะอยู่เนียนนะครับเวลาเก็บมันจะเหมือนไม่มีมุ้งเลยไม่ใช่ว่ามุ้งมันจะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับมันจะทำให้กระจกชุดนี้โดนบังวิว ดูวิวสินะฮะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอย่างสวยห้องน้ำก็สวยแล้วนะฮะมีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับนะสำหรับการนะ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมแบบ นะบรรยากาศมุ้งจีบมันดูแล้วมันไม่สวยอ่ะ มันดูแบบทำให้แบบกระจกมันได้ไหมเก็บได้ไหม ได้ครับ เก็บ เหมือนไม่มีมุ้งลวดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นห้องน้ำนะชุดนี้มันพรางตาได้ด้วยนะผม นะครับผมแล้วก็จะเป็นช่องระบายลมโดยที่พวกยุงพวกแมลงต่างๆไม่ได้เข้ามานะครับผมโอเคนะครับ และเราก็มาถึงชุดสุดท้ายของการตรวจเช็คงานและก็รีวิวงานไปในตัวนะครับก็ นะสำหรับท่านใดที่สนใจสำหรับมุ้งจีบร้อยล้านนะฮะมุ้งจีบมุ้งลวดกันยุงนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยใน Facebook ใน YouTube ในสื่อต่างๆนะฮะเราจะเจอพวกเรานะครับมุ้งจีบร้อยล้านนะครับผมยินดีให้บริการนะฮะพี่ทีมงานตากล้องบอกเอาทั่วประเทศเลยเฮียเอาได้นะครับผมก็ทั่วประเทศอยู่แล้วครับนะเราวิ่งไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ โรงงานผลิต สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะเจอกัน ในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดบ้านตากอากาศแบบนี้บ้านต่างจังหวัดสวยๆแบบนี้นะครับลูกค้าเยอะมากแล้วก็หามุ้งลวดที่มันแบบพรีเมียมหามุ้งลวดที่มันราคาที่แบบ ราคาแบบรากหญ้าแต่ว่าสินค้าพรีเมียมหายากนะครับโอ้โหนะครับนี่เลยมาหาเจอมุ้งจีบแบบนี้นะฮะพับเก็บสวยๆโดยที่มันไม่มีมุ้ง แล้วก็ดึงกลับมามีมุ้งลวดกันยุงได้นะครับเป็นมุ้งลวดที่พับเก็บยืดหดได้นะครับผมสวยงามนะครับเจอกันในคลิปต่อไปฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเบอร์โทรอยู่มุมนี้ ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่แอดแอดมินบอกมุมนี้มันต้องมุมใดมุมหนึ่งสักมุมนะครับเจอกันในคลิปต่อไปมุมนี้กับมุมนี้ก็อาจจะมีนะฮะผมไม่แน่ใจสำหรับแอดมินนะครับสวัสดีครับ